สวัสดีครับป้ากอบ มานานแล้วป้ากอบสวัสดีครับ มาสักพักใหญ่ๆ ไปกับพ่อ เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างบนนะเลิกเยอะไป
สองพอแล้ว
แพทอยู่กับแม่หนา
เข้ามา หลานเธอล่ะ อยู่ตรงนั้นไปแล้วกัน
ช่างภาพยิงเลยยิงไปเรื่อยๆอย่ารอ
ยังค่ะ
เข้าไปไหม
ป๊อป
โปรเข้ามาตรงนี้เลยลูก
วันเกิดลูกไม่ใช่เหรอวะ วันเกิดลูก
ดีดีไม่ได้กับน้า
ไม่ขอความช่วยเหลือนิดนึงนะ X ครับตัวนี้ X เดี๋ยวแม่ให้ I ครับลูก I love you
เอ๊ะหมดมาแล้วเก็บมาแล้ว
ทำสบายเลยครับโอ้ดี จ๋าลูก ฮัลโหล หมดอึกแล้วลูก รอลูก โปรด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 ร้องช่วยร้องเพลงหน่อยได้ไหมครับ โปรด ไอ้หนุ่มดอยเต่าไอ้หนุ่มดอยเต่า แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์เลย
ขอบคุณครับ น้องโปรดครับ ดีครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
ไอ้หน้าชน
คุณพ่อนั่งเล่นกับน้องโปรดด้วยครับ
ไม่ปาใส่หัวคนอื่น เอา
ดีครับดีครับ
เก่งนะ พี่ช้านี่โทษป๊อปเซ็ต โอ้ยอย่ามาไม่ช้าเลยด้วยเสร็จก่อนอย่ามา เอาอะไรลูก สั่งอาหารกินเลยนะคะ
โปรดหันหลังแล้ว
โปรดครับ
โปรด
โปรดครับ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน โปรดกล้องใหญ่กล้องใหญ่ ใจแล้ว
ดีๆจานกลัวจังเลย
ปลาใส่เลยครับ
ใส่กล้องเลย ปาใส่กล้องเลย
ปลาเลย
ปาใส่กล้องเลย
ดีครับ ปลาเลยปลาเลย
โอ้ ปาเลยปาเลย
อีกรอบนึง
เอ๊ะ แม่ปาแล้วแม่ปาโปรดแม่ปา
ปลาพร้อมกันเลยครับปลาพร้อมเลย
โปรดปาแล้วปาหนึ่งสองสาม
ดีครับ
เย้ เย้ เย้
แม่หอมลูกนิดนึง
หนึ่งสองสาม อ้าว
อีกทีนะฮะ
ตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะตัวใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวหมดแล้วเอาใหม่ลูกเดี๋ยวหมดแล้วเอาใหม่ค่ะ
เย่เย่เย่ เดี๋ยวแม่เอาให้แม่เอาให้
อ๋อจะเป่าเหรอ
โปรดครับ น้องโปรดครับ
เอานี่ไง นี่ไงครับ
ใกล้นิดนึงนะ
พี่เดินขอกระดาษเปียก
ผ้าอยู่ไหน
เป่าเป่าเป่า
ขอให้ที่เป่าเป่าอีกอันหนึ่งได้ไหมคะ
เอาอีกไหมลูก เอา
พลาเอาไหมคะ
เก่งค่ะ โปรดชวนเพื่อนเล่นด้วย โปรดชวนพี่เล่นด้วย
นั่นนั่น นั่นเอ้ย เอ้ย
ป้อนดิลูกป้อนดิไม่เป็นไรลูก ป้อนดิลูกไม่เป็นไรลูก
แม่ปลื้มตาอยู่ เอาแม่ก็มีเป่าเป่า
ไปป้อนพาราเลยไปแล้ว
เป่าตรงนี้เป่าตรงนี้ที่อยู่บนเป่านี้
เอาลูกอ่ะ
เอซีดีจะเปิดมาคือ
แม่ต้องการฟูแอคเทนชั่น พ่อให้หนุ่มสั่งอาหารหน่อย ให้ขอกันไกลเขาได้ไหม
ได้
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้
แป้งไปใกล้ๆเร็ว
ได้แล้วอ่ะ
แป้งหันมาหนึ่ง
มองในกล้องหน่อย
หนึ่งสอง
ดีครับ
ดุกดิกดุกดิกดุกดิกจะใส่ไข่แล้วมันแดงเลยเอาไป
เลย
Switch on
ปอดปอด
ปอดครับ
ปอด
มีของเล่นด้วย
นี่นี่นี่ วันนี้ใช้ได้เลยอ่ะ เอายาอะไรให้กินอ่ะ
อันนี้มีเสียงนะ ขอด้วยได้ปะ
เจ แอม Happy
อุ้ยอุ้ยมีเด็กอยู่ข้างล่าง
บุกลินบุกลิน Happy birthday to you
บุกลินเป่าเลย
บุกลินเป่าเลย เป่าไหมเป่าไหมเป่าไหม ถามว่าเป่าไหม เป่า
นี่
จับจับ
มอมอลูกมอ
เป่าเป่า
เหตุการณ์กำลังสงบ
โอเคโอเค เอ้ โปรดช่วยถือไม้หน่อยครับโปรดช่วยถือไม้หน่อย
กดได้ไหมครับ
โอเค ค่ะ
ครับโปรดครับเป็นไงครับวันนี้ birthday เลย
ครบรอบ2 ขวบแล้ว Happy birthday to you
เป็นไงวันนี้เลี้ยง
ก็ เนาะ ก็เวลาก็ผ่านมาแล้ว ก็นี่ก็2 ขวบแล้วก็ ไม่หวังอะไรก็หวังว่าเขาจะแบบเติบโต เป็นคนจิตใจดีอะค่ะที่ดีทำดีอะค่ะก็พยายามเราก็พยายามปลูกฝังนะคะแล้วตอนนี้ก็เนาะ ยังไงคะคุณพ่อ
เป็นไงน้องตอนนี้โอเคหรือยังดื้อซนเลย
ซนมากอยู่ไม่ค่อยนิ่งอะค่ะยิ่งอยู่บ้านนี่จะรู้ว่าเป็นฝุ่นตัวเองก็จะแบบว่า เต็มที่อย่างเลย คิดว่า อยากมีน้องแบบว่าเป็นพี่น้องโตขึ้นมาดูแลกันแล้วกันนะคะแต่ก็ปล่อยเป็นเรื่องอนาคตเนาะเรายังไงก็ได้
ก่อนหน้านี้ว่าเหมือน
ก็ยังคิดกันอยู่เหมือนเดิม
เป็นยังไงฮะ
ก็ยังอยากมีแต่ก็แบบว่ายัง คิดนู่นคิดนี่กันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่พร้อมอยู่เลย ยังไม่พร้อมอยู่เลย
จริงๆเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะแต่ดีนะถ้ามาก็ผู้หญิงผู้ชายดีเอาแบบไหนเอาแบบนี้ เอาแบบนี้น้องผู้หญิง น้องผู้หญิง
โอเคได้
ขอบคุณนะคะโอ้ขอบคุณค่ะ
เอา1,000 1,000
พอแล้วครับ
1,000
ของขวัญวันเกิดเอาไปทำอะไรครับ
ขอบคุณครับยังขอบคุณครับยัง
อย่าดึงนะลูก ถ้าจะดึงใส่กระเป๋าแม่นะ
โปรดครับเอาเงินไปทำอะไรครับ
เอาไปซื้อหนมหรือเปล่า
เรียนหนังสือครับ
เก็บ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 ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าเอาใส่กระเป๋าเร็วใส่กระเป๋าเร็วใส่กระเป๋าเร็วใส่กระเป๋ากระเป๋าอยู่ไหน กระเป๋าอยู่ไหน
ฝากย่าไหม
ฝากย่าฝากแม่สิลูก ฝากย่าคืนกับเดิมนะ
ให้ย่าย่ามาเอาให้ย่ามาเอาฝากย่า ฝากแม่เร็วฝากแม่ฝากแม่
ฝากแม่สิลูกฝากย่าคืนกับเดิมนะลูก
ฝากพี่ปุ้ยฝากพี่ปุ้ยฝากใคร
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห
แล้วแม่ เก่งเอาขอใหม่ ขอใหม่ทำใจอะลูก
ให้ยายไหม
ฝากยาย ฝากย่า เด็กดีสุดๆเอาจากย่าใหญ่เอาฝากย่าเล็กไม่ถูก
นับไม่ถึงสักที
ย่าเล็กไม่ถูก
นับไม่ถึงสักทีย่า30,000อ่ะ
เอาเท่าที่มีก็ได้แม่
มี
ไอ้น้องปอดดึงยากนะ
ลูกอย่าขาดนะลูก
เอาหนูไปนับเอาให้หมดหมดเลย
ไม่เอา อันนี้ให้แม่
สกปรกลูกเอาไว้ เอาให้แม่อยู่กับลูกนะทำให้
ขอเร็วเร็วไปอยู่กับป้าเดือนแม่ไปจัดการจ่ายเงินค่าจัดงานก่อน
มาอยู่กับย่า
ขอไปแล้วมี
ค่า อ๋ออันนี้มันค่าช่างภาพค่าเค้กอะไรพวกนี้ค่ะ
เอาไปเอาลูกเอาอันนี้ให้แม่ไปใบนั้น
ให้คุณแม่ไปนับใหม่นะครับ
เอา นี่นะแป้ง
เอาไหมลูกเร็วพี่แป้งคนสวยนะพี่แป้งคนสวย
อันนี้ มันวางยา กลัวหลานจำไม่ได้ นี่มาวางยาแล้วก็หายใจไปเลย
น้องปอดทำตาทำไม
งอนงอนงอนนะแป้ง
งอนไม่ยอมมา
งอนนะแป้ง
ไม่มีทัวร์นี้
งอน
เนาะ
งอนนะแป้งแล้วเมื่อไหร่จะมีที
มันโบยแม่ว่ะ มันโบยแม่ว่ะโอ๊ย
รอพี่เป้ยท้องอีกคนหนึ่ง
เหนื่อยใช่ไหม
เดี๋ยวดูท้องพร้อมพี่เป้ยเลย
พี่เป้ยก็ปล่อยแล้ว เดี๋ยวพี่เป้ยก็จัดการ
รอท้องคนที่สอง
ได้เลย
เที่ยว
แอบจี้นะ ไปเล่นอะไรนะตั้งแต่พาไปเล่นอะไรไปเล่นของเล่นน่ะแล้วแต่ทำอะไร ยกปวดขึ้นไงทำไงลูกแล้วแต่ทำไงแล้วแต่ทำอะไรทำไง
ขับสามล้อมาลูก
ขับสามล้อ มืดเลย
ตัวใหญ่เลย
โชคดีนะคะลูกโชคดี สวัสดีค่ะลูกสวัสดีสวัสดีคุณนาย
บ๊ายบายโปรดยังบ๊ายบายโปรดไหนโปรดอยู่ไหนคนไหนโปรด
ค่ะ
โปรดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เก่ง
ไหนคุณย่าไหนคุณย่า
ไหนคุณย่า
ไหนคุณย่าครับ
สวัสดีครับ
คุณย่าครับ
คนเก่งลูกคนเก่งนะคะเป็นเด็กดีนะครับ
ครับไปลูกไป โปรดถ่ายรูปกับเค้ก
บายบายบายกลับแล้วนะ
เอาปิดปีปิดกันเอาปิดปีปิด
นานาขอบคุณมากไปแล้วนะเพื่อน
เอาปิดปีปิดนะเพื่อนเพื่อนกันปิดปีแม่ให้ย่าให้ย่าให้ อยากจับอยากจับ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 
จับได้จับได้จับได้ลูก
จับเพ่งมือ
จิ้มเลยจิ้มเลยจับเลย ของลูกอยู่แล้วครับ
แกะแกะ น้อง แกะให้ป๋าพาไปแกะป๋าจับพาจับ ป๋าพาจับ กำลังกินอยู่
จับเลยจับเลยไหนเค้กจับเลยอุ้ยนุ่มนิ่มนี่
กำลังกินอยู่ ไม่กรอบ
ไหน ชื่อ
แต่ข้างบนนิ่มนะนิ่มข้างบนนิ่ม
เว้ย
มีเค้กมีเค้กนะข้างบน
เอ้ย
เค้กจริงๆ
เอ้ย โอ้ยกินไปหมดเลย
เค้กน่ารักอ่ะ บอดครับ Happy birthday
อนุญาตจุดเทียนให้
หมดยืนเลยไหมยืนข้างๆยืนข้างๆเลยไหม
อนุญาตจุดเทียนให้นะเป่าให้นะ
เลอะมือใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
เช็ดให้
น้ำมูกมันไหล
เพื่อนเพื่อนเช็ดเช็ด
กระดาษเปียกเช็ดมือ
เช็ด คุณชายสะอาดคุณชายสะอาด
ไม่เลอะ
กินไหมกินไหม แล้วก็เป็นแท่งกินใช่ไหม
เอาน้ำให้ลูกกิน กินผักบุ้งครับ กินน้ำกินน้ำ
โอเคชุยคะชุยคะผ่านเลยค่ะได้แล้วเนาะ ชุยคะชุยชุยชุย ได้ได้ ชุยชุย
วิทย์เลือกเอาเลือกเอาลูกไม่เอา เดี๋ยวก็นั่นน่ะ
เริ่มแบบเริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยจังเลย
เดี๋ยวมันอยาก
น่ามีการเหลือบเห็นกล้อง
ไม่เป็นไรหายแล้ว
เก่งอกเก่งอก
เขาไม่ตัวร้อนไม่มีไข้หรอก เป็นน้ำมูกเฉย โอ้ตามกระสามคนนอกเก่งนอก บอกมาเองว่างั้นถ้ามันไม่ควบคุมก็มาเองอยู่แล้วแหละ มันยังสาวอยู่ เขาไปกันหมดแล้วนี่
เอาแบ่งเขาที่มีอ่ะ เก็บก้อนนี้กลับบ้านแล้วกัน เก็บก้อนบนกลับบ้านไหม
เอาแต่ตุ๊กตาใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาเค้กด้วยใช่ไหมคะ
ตุ๊กตา
เจเปล่าไปหาเจไหมครับ
หาลูกก็ กดมาถ่ายใกล้ๆนี่มา
แล้วมาหาลุงป๊อกสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ โอ้ย มาทำอะไรครับ
มาทำอะไรลูก
มามันเลย
ทำอะไรครับ
เช็ดเหรอ เช็ดโต๊ะเหรอครับ เช็ดโต๊ะเหรอ เช็ด เช็ดครับ
อุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะบดมาเช็ดนี่เรามาเช็ดมาเช็ดพี่หมา
มาเช็ดฟันให้หน่อย
มาเช็ดฟันก่อนเร็วมาเช็ดฟันเร็วไหนมาเช็ดฟันสิเช็ดฟันสิฟันใหญ่ๆไหนไหนปวดเช็ดฟันคุณหมาบ๊อกบ๊อกดิเร็ว เช็ดฟันหมาไหมครับ ชอบไหมครับ ไปนู่นแล้วเช็ดอย่างอื่นแล้ว
ไหนเช็ดพี่หน่อยโอ้ยมือเปื้อนพี่มือเปื้อน เช็ดให้หน่อยเร็ว
บ๊ายบายครับ
เช็ดหน่อยเร็ว
บ๊ายบายครับบ๊ายบายน้องก่อนบ๊ายบายน้องก่อน
บ๊ายบายน้องเร็ว
บ๊ายบายก่อนเลย
ฟังก่อนบ๊ายบายน้องก่อนบ๊ายบายน้องก่อนครับบ๊ายบายครับ
เช็ดหน้าเลยเห็นหน้าใส่ เอาเช็ดใหม่
ก็มาเช็ดมือพี่
เช็ดมือพี่ใส่หน่อย
น้องปอครับเช็ดมือพี่หน่อยแล้ว
ครับ
อีกอีก
โอ้ย น้ำมูกไหลเดี๋ยวแบบพ่ออ้อม เอาพ่ออ้อมมาเช็ดน้ำมูก
หนูพ่ออ้อมมามีไหมลูกเอาพ่ออ้อมมาปิดนึง
มาไปที่น้องไป
แกะได้ไหมครับ แกะได้ไหม แกะได้ไหมครับหมดครับ
แกะได้ไหมลูกบอกพี่
แกะได้ไหมลูก
ได้เสร็จไหมลูก แกะได้ไหมลูก
แกะได้ไหม
แกะได้เอาแกะแกะแกะอุ้ยแกะได้ แกะได้
อันนี้
ได้จริงๆแกะได้
ออกมาแล้ว
เเก่งจังเลยแกะได้จริงๆตบมือเก่งเก่ง
แกะได้จริง
นี่แน่
เช็ดน้ำมูกเลย ไหลไหล
นี่แน่
ขา
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
โอ้ย โน่นโน่นลุง
ชอบเล่นกับคุณย่าเหรอครับ
ไอ้คุณลุง
ปูเร็วปูเร็ว
บ๊ายบาย
เป่าเร็วลูกเป่าเป่า
อุ้ยน้ำมูกไหล มายาเช็ด ยาเช็ดน้ำมูกไหล ลำคาญเนอะ
เป่าไงครับเป่าไงครับ
กินเค้กไหมลูกอ้าม กินอีกกินอีกลูกกินอีก ป๊อป ป๊อป ป๊อปครับ ดู
เดินได้มารวบรวมของน้อง
อ้ำคำใหญ่ๆลูก หยิบอีกลูก
รองเท้านี่
อ้ำอีกอ่ะหยิบเลยลูกหยิบเลยครับ อ้
แล้วก็
แม่คะ
จ้า
พรุ่งนี้เราให้คนมาเอาของกี่โมงอะคะ
ก็ เขาให้มาเอากี่โมงก็ได้
ให้มาเอากี่โมง
เช็ด
ร้านเปิดกี่โมง
อ๋อเช็ดเช็ดเดือนเอาเช็ดมือหน่อย
11 โมงได้ไหมคะแม่
ได้
อ้ำ
พรุ่งนี้
อ้ำ
เป้ยมีงานกลางวัน ไอ้ที่ว่างานแต่งงาน
อ้ำ
ไม่ใช่ที่จะไปงานจะไปพรุ่งนี้ใช่ไหม
ย่าเช็ดน้ำมูกให้ เช็ดมือลูกเช็ดมือให้น้อง เช็ดมือให้น้องด้วย
เดี๋ยวก่อนค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไปงานไหมนี่จีเนียใช่ไหมล่ะ
เช็ดมือให้น้องด้วย โอเคลูก
พรุ่งนี้ใช่ไหมที่ว่างานนี่จีเนีย
อะชิวโอ้โอ้
ชิว
หรือวันอาทิตย์
ย่าเช็ดให้ โอเคลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก ย่าเช็ดให้
เทียนไม่เอาออกเลยใช่ไหมเทียน
แต่หนูไม่ได้ไปตั้งงานเลยลืม
เอาครับ เอาครับเป่าเหรอลูกเหรอ
แต่งใคร
ครับ เป่าครับ Happy birthday เอาเป่าเอาเป่า Birthday to you Happy birthday to you เป่าเป่าเป่าลูกเป่า
เอาไปแล้ว
Birthday ครับ Birthday to you
ฝากเข้าไปเลยแม่ฝากเข้าไป ก็ นี่หนังเขาก็ฝาก บีไปแล้วก็
อาจิ้มจิ้มจิ้ม
ของกล้วยเอาไปแล้วคนขับ
จิ้มจิ้ม Happy birthday
ค่ะลูกขอบคุณนะคะ
Happy birthday to you เป่าเป่าลูกเป่า
ลูกลูกนี่ไปหญิงกันไปแล้วลูก
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
พี่บอ
ขอบคุณครับ
ยไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ป้าหญิงจากพี่บอย
ขอบคุณครับ
แล้วก็พี่ก๊อฟอีก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ